สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดักหนูครับผมนี่ครับ ผมดักไว้แนวนี้แหละครับตลอดแนวเลย ก็ทางก็ไม่เท่าไหร่นะครับ พอใช้ได้อยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ มายามครับยามรอบเดียวครับเก็บรอบเดียวเช้าเลยนะครับ ก็มารอชมผลงานกันนะครับ ว่าเช้านี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ ได้สัก10 ตัวผมก็ดีใจแล้วครับเก็บรอบเดียวนะครับ แล้วดักไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แนวข้างทางครับ ถ้าไม่มีใครมาเก็บก่อนนะครับ ก็น่าจะพอได้แต้มอยู่นะ แล้วก็เหลือแถบทางนี้ครับ นี่ครับผมชายบ่อชายน้ำนี้เดี๋ยวเอาไว้มาดักคลิปหน้าครับพรุ่งนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับมาพบกันอีกทีพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดียามเช้าครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับ ก็พายามบวงหนูเช่นเคยนะครับ มาชมคันแรกกันครับ คันแรกก็ยังไม่มีผลงานกันเลยนะครับ ก็ลุ้นกันครับว่าจะได้ผลงานหรือเปล่าวันนี้ ก็วันนี้ก็มา ตี 5:30 กว่าๆหน่อยนะครับ ฟ้ายังไม่ค่อยสว่างดีนะครับ ก็เลิกงานก็มาเลยครับ ก็เนี่ยครับชีวิตคนทำงานครับหากินหาอยู่หลังเลิกงานนะครับ โอเคครับคันนี้ไม่มีผลงานเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีผลงานจะถ่ายให้ชมนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม ผลงานของเราครับ นี่ครับผลงานแต้มแรกครับผม ตัวสวยๆครับ หนูท้องข้าวครับ ถึงจะเป็นหนูท้องข้าวนะครับแต่ตัวก็สวยนะครับ ตัวใช้ได้เลยครับสวยงามเลยครับ ชมคันข้างหน้ากันต่อชนครับแต่ไม่ติดนะครับ คันข้างหน้านี่ชนแต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ผลงานก่อนนะครับ เอาครับท่านผู้ชม ตรงนี้ผมใส่ไว้หลายคันครับ เพราะคิดว่าต้องโดนหนูพุกครับ โดนจริงๆครับนี่ครับ โดนหนูพุกครับตัวใหญ่อยู่เหมือนกันครับ ตัวใช้ได้เลยครับ นี่ครับผมโดนเขาแล้วครับ ของใหญ่ครับ บ่วงผมนี้ก็ไม่ได้ติดหนูท้องข้าวอย่างเดียวนะครับ หนูพุกเราก็ติดนะครับ เดี๋ยวขอดูคันนี้ต่อนะครับมีผลงานหรือเปล่า คันนี้ชนครับแต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์ผลงานตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับเอาแล้วครับโดนแล้วครับท่านผู้ชม โดนแล้วครับดูสิครับหนูอะไรครับ หนูท้องข้าวหนูพุกครับท่านผู้ชม ดูโอ้ หนูท้องข้าวครับ สวยงามตามเคยครับผม โอเคครับ นี่ครับยังเหลืออีกหลายคันนะครับนี่เพิ่งจะเริ่มต้นครับ ก็ลืมบอกไม้ไปครับไม้วันนี้ก็เป็น ไม้นาค้างไอ้นี่ครับค้างนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ แล้วแถบนี้เป็นข้าวกำลังออกรวงนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวรอชมกันอีกนะครับ เอาครับท่านผู้ชม มาลุ้นกันต่อครับคันนี้ครับ ติดตายเลยครับไม่รู้โดนอะไรเล่นหรือเปล่านะ เนี่ยแข่งเป๊ะเลย <laughs> รู้โดนอะไรกัดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปนะครับ คันนี้ไม่มีผลงานแล้วครับ คันนี้ชนครับท่านผู้ชม แต่ไม่ติดนะครับ ไม่ติดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปครับ คันหน้าครับคันหน้ามีผลงานแน่นอนครับท่านผู้ชม คันหน้าครับ นั่นไงครับ นี่ครับผลงานครับโอ้โห สวยงามอีกแล้วครับท่าน นี่ครับ นี่เลยครับผลงานครับโอ้โห เช้านี้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ พอมีแต้มแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานมาห่างๆครับแต่ก็พอได้แต้มนะครับ ก็ยังพอสวยงามกันอยู่ได้ครับนี่ ดูท้องข้าวครับตัวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ชนนะครับชนดีครับเนี่ย แต่ไม่ติดครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร คันนี้เป็นไงครับ คันนี้ก็ชนนะครับแต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อนะครับ นี่ครับมีผลงานอีกแล้วโอ้โห ไม่ธรรมดาครับพี่น้อง นี่เลย นี่ครับ หนูท้องข้าวนะครับตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ มาเที่ยวนี้หนูท้องข้าวตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับคันนี้ไม่ติดนะ โอเค คันนี้เป็นไงครับคันนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดแล้วก็ไม่ชนด้วย ไปครับชมคันหน้าอีกหน่อยครับ ฝั่งนู้นน่าจะติดนะครับท่านผู้ชม นู่นครับฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นครับคันสุดท้ายครับน่าจะติดดีอยู่นะ เหมือนพันหญ้าอยู่ครับ ฝั่งนู้นน่าลุ้นกว่าครับโอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นฝั่งนู้นกันดีกว่า ฝั่งนี้ไม่รู้จะมีแต้มไหมครับถ้ามีแต้มจะทายดูนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ฉายคันบอครับผม นี่ครับผลงานครับติดตายเลยครับ หนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวไปดูนี่ต่อครับใส่ไว้หลายคันอยู่ครับ คันบอ น่าจะมีตัว คันนี้ไม่ติดนะครับ คันนี้เป็นไงครับ คันนี้ก็ไม่ชนครับ ลุ้นคันนี้ครับนี่ครับคันนี้ไม่เหลือครับ คันนี้ติดครับผมโอ้ หนูท้องข้าวครับตัวสวยนะครับนี่ครับท่านผู้ชม สวยงามกันเลยครับตัวหนึ่ง โอเคชมคันนี้เป็นไงครับ คันนี้ไม่ติดนะครับ แต่คันนู้นติดครับท่านผู้ชม นั่นครับนั่น ว้ายติดตัวเล็กครับท่านผู้ชม ตัวเล็กติดนี่ครับโอ้โห โอเคครับ เราก็มีผลงานแล้วครับ นี่อีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่ครับ นี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โห ติดติดกันเลยครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอเคครับตรงนี้ไม่มีผลงานนะครับ สองคันนี้ไม่มีผลงานแล้วดูตรงนี้ต่อครับ ใส่ตรงนี้ไปสองคันครับเป็นไงครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอเค เดี๋ยวไปลุ้นตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้จะเป็นชายที่ว่า เกี่ยวข้าวนะครับชายที่เกี่ยวข้าวแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปชมกันครับว่าจะเป็นยังไงครับ เอาครับพี่น้อง คันหน้าน่าจะมีติดอยู่นะครับ คันสั้นครับ คันนี้ไม่ติดนะ ไม่ติดไม่เป็นไรครับไปลุ้นคันหน้าครับ คันหน้าติดครับนี่ครับ สวยงามครับ หนูท้องข้าวครับผม หนูท้องข้าวครับนี่ครับ ตัวสวยครับตัวดี โอเคครับ คันนี้ไม่ติด คันนั้นชนครับแต่ไม่ติดนะ แปลกชนแต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้าต่อครับเอาครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ละมานี่เหลือคันสุดท้ายแล้วคันสุดท้ายน่าจะติดอยู่นะครับ ก็มีขาดไปคันหนึ่งครับ เดี๋ยวไปชมคันนี้ครับไม่รู้เป็นไงนะ เห็นพันหญ้าอยู่ไม่รู้ติดหรือเปล่านะ อ้าวไม่ติดนะครับ พันหญ้าเฉยๆครับโอเคครับ แนวนี้ก็เก็บหมดแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็เหลือแนวนู้นเลยครับ เลาะไปทางต้นกล้วยนู่นครับ เลาะไปทางต้นกล้วยแล้วก็วนไปที่ต้นไม้นู่นเลยครับที่รถนู่นเลยนะครับ ก็จะจบตรงรถนู่นพอดีนะครับนี่ครับ รถจอดใต้ต้นไม้นู่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันนะครับเอาครับท่านผู้ชมครับผมใส่ไว้ข้างต้นกล้วยนี่ครับ2 คันครับ ผลงานไม่รู้เป็นไงนะครับ อ้าวติดแล้ว1 คันครับที่เห็น นี่ครับ อ๋อเรียบร้อยครับ อ้าวนี่ครับ หนูท้องข้าวครับสวยๆครับ นี่ตวงครับติดคู่เลยครับ นี่ครับผม ติดคู่เลยนะครับสวยงามจริงๆโอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นข้างหน้ากันก่อน กันต่อนะครับตรงนี้ ตอนนี้ตะวันก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ โหตะวันสวยงามมากเลย แสงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวยงามจริงๆครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกัน แถบนี้อีกประมาณเกือบๆ10 คันน่าจะได้นะครับ เอาครับท่านผู้ชม ติดอยู่ข้างล่างอีกคันหนึ่งครับ ผมใส่ดักหัวดักท้ายไว้ครับ <laughs> นี่ครับ หนึ่งแต้มครับสวยงามครับ นี่ครับใส่กีติดตรงต้นกล้วยมา2 ตัวครับแล้วก็ติดตรงนี้ตัวครับ แล้วก็ดักไว้คันนั้นอีกคันนึงครับ คันนั้นไม่ติดนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลุ้นข้างหน้าต่อครับ นี่ครับท่านผู้ชม คันนี้ครับ ติดครับผันหญ้าครับแต่ดูแล้วไม่มีผลงานครับ ลวดน่าจะขาดไปแล้วล่ะครับ นี่ครับลวดน่าจะขาดไปแล้วล่ะครับ อ้าว ยังอยู่ท่านผู้ชมครับยังอยู่ ไปแล้ว ไม่ทัน แหมนี่เราไม่ได้ โอ้เสียดายครับไม่ทันตีไม่ทันครับปล่อยไปครับไม่เป็นไร เอาครับท่านผู้ชม ตรงนี้ใส่ไว้3 คันนะครับ เป็นไงครับ3 คัน คันแรกไม่ติดครับ คันที่2ติดครับ คันที่3ไม่มีผลงานครับ แต่คันที่2ที่ติดนี่สิครับ หนูพุกครับท่านผู้ชม นี่ครับหนูพุกครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับ หนูพุกอีก1 แต้มครับโอ้โห สวยงามกันไปอีกครับท่าน แน่นอนครับ เดี๋ยวไปลุ้นคันหน้านี่ครับ ถ้าติดก็ติดถ้าไม่ติดก็ ไม่รู้จะทำยังไงครับไม่ติดก็ไม่ติดนะครับ <laughs> อ๋อครับท่านผู้ชมตรงนี้ใส่ไว้หลายคันอยู่ใส่ไว้กระจุกหนึ่งเลยครับ ดูสิครับมีผลงานไหม โอ้โหมีครับ1 แต้มครับ ที่เหลือไม่ติดครับ ได้ผลงานตรงนี้1 แต้มครับ หนูท้องข้าวนะครับโอ้โห สวยงามอีกแล้วครับท่าน นี่ครับ เอาครับท่านผู้ชม ติดอีก1 แต้มครับ หนูท้องข้าวครับสวยงามครับนี่ครับผม ใส่ไว้2 คันครับ2 คันคู่เลยครับโดนคันหนึ่งครับ มันมีทางอยู่ข้างล่างครับกับทางบนครับ ติดทางบนครับนี่ครับสวยงามครับ ทางข้างบนสวยงามจริงๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจัดการก่อนนะครับ โอ้ มาครับมาชมครับเรือ3คันสุดท้ายมั้งครับ น่าจะได้ครับ3-4คันสุดท้ายนะครับ มาลุ้นกันเลยครับ นี่ครับคันนี้เป็นไง คันนี้ไม่มีผลงานครับ มาครับคันนี้ติดแน่นอนครับ เห็นดึงอยู่ครับนี่ครับ ไม่เหลือครับผม หนูท้องขาวครับสวยงามอยู่ครับ นี่ครับสวยงามครับท้องขาว โอเคครับ2คันสุดท้าย เป็นไงเอ่ย2คันสุดท้ายไม่มีผลงานครับคันนี้ไม่มีครับ แล้วคันหน้าเป็นไงครับคันหน้าชนครับแต่ไม่ติดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันเลยนะครับ มาครับวันนี้เราก็มาสรุปผลงานกันเลยนะครับ ก็ได้พอสมควรครับหลายสิบตัวอยู่10 ตัวได้ครับเกือบ20น่าจะได้นะครับ ก็ได้หนูพุกใหญ่2ตัวครับ ผลงานใหญ่ๆเรามี2ตัวนะครับนี่ครับ สวยงามไปครับ โอเคครับเดี๋ยวนับครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20พอดีเลยครับ ก็โอเคครับ ขอบคุณนะครับทุกการรับชมและติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ได้ผลงานก็พอสมควรนะครับพออยู่พอกินแล้วครับ สวัสดีครับ